มาแล้ว สวัสดีตอนแลงครับผม 6 โมง 6 โมงพอดีนะครับ มาแล้ว มาอีกแล้ว พายุลูกใหญ่ครับผม ทั้งลมทั้งฟ้า ดู ดูครับ บ่อยากสิเซด ทางอีสานบ้านเฮา น้ำเต็มท่งไฮ่ท่งนา สูบออกบ่หวั่นบ่ไหวครับผม หว่านนาตมแล้วก็ต้องสูบออก สูบออกตอนเช้า ตกแลงมา หงอีกคือเก่าครับพี่น้อง พู้นน่ะ สระน้ำเต็มเลย ฝนคือยังสิดีคักปีนี้พี่น้อง อันนี้ 6 โมงแลงเด้ครับ พู้นน่ะ ท้องฟ้า เบิ่งลม เบิ่งลม บ่อยากเซดครับ ต้นไม้สิลงดินแล้วครับผม อาจสิบ่ได้ยินเสียงเพราะว่าตาหน่อยบังลม ทิศทางลม เบิ่งโลด ความน่ากลัว น้ำเต็มท่งครับ มาแล้วมาแล้ว ว่าล่ะ อ่ะเอาให้มันคักๆโลด บ่ได้กินข้าวก็เลี้ยงปลาเอาพี่น้อง สุดยอด อีสานไม่ได้แห้งแล้งอย่างที่คิดนะครับ ปีนี้คือยังสิหมานเขาอยู่ดอก เดี๋ยวไปกินข้าวกับแพรวาครับ
จ้า เสียงดัง ยิ้มหวานยิ้มหวานให้แม่ก่อนยิ้มหวาน โอ้ยแม่กินเขาแล้วแม่หิว
ชาวร็อกชาวร็อกชาวร็อก
โอ้ โอ้ย สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวน้ำเพชรจ้ามื้อนี้เพชรได้ ลาบปลาดุก ผัดวุ้นเส้น ต้มพะโล้มาจ้าผักต่างๆเนาะจ้าพี่น้องกินข้าวโอ้ยนั่น
โอ้
วินหนาเด้นะพ่อ กินข้าวน้ำเพชรนะจ้าพี่น้อง
บอล พี่เน่กินวุ้นเส้นไหม ป๊อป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  เป็นยังไงบันนี้ ฮะ
วินหนา
ซิลิฟู ซิลิฟู เย่เย่
วุ้นเส้น
เย่ชาวล็อก
ผัดวุ้นเส้น
ชาวล็อก มึงชาวล็อกหมุน โอ้โหชาวล็อกชาวล็อก เฮ้ยพี่เน่ทำงี้เนี่ย
อืม
อะไร อะไรแม่ เสียงดังเหรอ
อืม
ก็เรามันชาวล็อกนี่
โอ้เสียงดังตาหน่อย
ฮะก็เรามันชาวล็อกนี่เราต้องพูดเสียงดังเลย
อืม
ก็นี่เป็นชาวล็อกนี่แม่ โอ้เดี๋ยวบัตร ไปดูหนัง เดี๋ยวพ่อพาสาวสาวไปดูหนัง นี่มีสาว สาวลด 25% นะ 50% อ่ะ โอ้ย ทำไม
สตอแพ้เบิดเหรอ
ไปนั่ง ดูฝนอยู่ข้างนอก ยุงกัดเต็มเลยเนาะ เออหัวพัง เนี่ย
ฝนตกลมแห้งค่ะพี่น้องจนหัวพัง
โอ้ยจะได้ไปซื้อเสา ปูนมา
หัวรีโมทพังเลย
พังหมดแถบเลยดิ
ลมมาเทีเดียวไปเบิดเลย
อื่นสิได้ซ่อมใหม่ก่อน สิได้ขอเงินแม่จัก 3,000 ไปซื้อ ลวดหนามกับอันเสาปูนเนี่ย อุ้ยพากระถินกินแล้วล่ะปลาดุกแซ่บพี่แม่
อืม แซ่บบักแข้งก็แซ่บ ขาดแต่สตอ ผักกระถินยอดผักกระถินอ่อนๆ
อะไร อะไรลูก อะไรนี่เหรอ
ผักกระถินถือฝน
หมดแล้ว
ได้งาม
หนูจะอะไรมันไม่มีนะ แม่ดูดฝุ่นออกหมดแล้วมันไม่มีของเล่นนะ ไม่มีขี้เกียมนะ ไม่มีขี้เกียม
ขี้กระเจียมหลายหลาย
เขาแดงเนี่ยวะ เรียกว่าแปลก มันตัวหน่อยขี้เกียมไรดีเลย ย่ำชีบ่เห็นเนี่ยพี่น้อง
มันเสียง
นี่เห็นนี่จับเบอร์อู้ใส่กองผมแบบเนี่ย
นี่บ่ย่านได้ขี้เกียจพี่น้องแต่อย่าไปย่านกับแก่
กับแก่กับย่านเท่าไหร่ย่านไก่ ย่านไก่ขัน
ส้มปลาผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อจ้ะ
ยังเกาะ ยังเกาะ
อันนี้คือสิบ่ทันได้เป็นดอกเบิ่ง
ไหน พ่อขอแกะดิ ทำวันนี้นะครับ
มาให้ได้เป็นคิดว่า
ไม่ทันได้เป็น
บ่ทันได้เป็นพี่น้องขนาดเพชรบ่ได้ใส่ตู้เย็นเนี่ย โอ้ขนาดเพชรเอาไว้ข้างนอกได้เนี่ย
เฮ็ดจะ เฮ็ดมื้อนี้เด้นี่
พี่น้องสั่งมื้อนี้พอดีเป็นไปฮอดพี่น้อง
บ่ ไปฮอด กะ บักหยังบักน้ำเต้าวะ
บักหยังนะ
บักน้ำเต้า อันนี้แพรว่าบ่กิน เพราะว่ามีจะมัน
มัน แต่หน่อยบ่เอาไข่
ตะหน่อย ตะหน่อยคือ เอาจะมันๆนะเพราะว่าตะหน่อยมักนี่ ห่อละ10 บาทได้พี่น้อง ซอยอุดหนุนและคอยเป็นกำลังใจ นี่ อยากให้พี่น้องกินของแซ่บ สั่งได้ครับผมสิสั่ง10ห่อก็100สิสั่ง5ห่อก็100เอ้ยก็50 บาท สั่งมาได้ แต่ว่าสั่ง5ห่อนี่
เนื้อปลาตองล้วนๆเด้อจ้ะพี่น้อง
แต่ว่าสั่ง5ห่อนี่ สั่ง5ห่อมันสิได้ สั่งอีกนะเนาะ กินบ่อิ่มนะ
สั่งของหน่อยเสียเปรียบแม่ค้าเด้
ค่าส่ง60 บาทเนาะ เปล่าสั่งแต่ก่อนค่าส่ง 80 บาทเนาะ
สั่งแหละ สั่งหลายๆ
โอ้ยข่อยคันขาข่อย ยุงกัดขาข่อยข่อยไปนั่งมึงล่มเมื่อกี้ เรื่องนั่งกินเบียร์พร้อมแล้ววะ อุ้ยอุ้ย เธอเอาอะไรมาเข็นนี่ ไปเข็น
ผักเขาเก็บมาตามหัวตามสวนบ่ได้ฉีดยา เขาเอามาล้าง แล้วเขาก็เก็บไว้ใส่ตู้เย็นใส่ถังน้ำแข็งไว้กินได้หลายมื้อ เพชรก็เก็บเอาตามเคียงหัวเคียงหยังล่ะพี่น้อง
เก็บหัวน้ำไห้น้ำหน้าของนั่นล่ะ
มันให้น้ำนาเพิ่น
ลังเทียขี่รถผ่านกัน
น้ำหนทาง
เก็บเอา
เก็บเอาโลด
ผักกระถินบ่ได้ซื้อบ่ได้หา
เพชรเป็นคนมัก ผักกระถิน
มักสตอเฮ้ยแต่ว่ามีเขาเจ้าว่ามีเขาเจ้าขายอยู่เพจอยู่ได้พี่ออนบอกอยู่
นี่ไผ
เพจสตอไหม
เพจสตอเป็นยังไงวะ
ขายสตอไหม
ขายสตอล้วนเนี่ย
เออ อย่างคอย ไป บ้านสวนอย่างเนี่ย มันหลุดเดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่
ที่ไหน
ภาคใต้อยู่แล้วแต่ว่าเพิ่นขายสตอ
อืม
มีคนหนึ่ง ที่ข่อยสิสั่งน่ะ อ่านแค่นั่นว่ามัดละ50 บาทว่าซั่น พ่อเปิดไปมึงอีหลีเอ้า ไม่ใช่มัดแม่ค้าถือนะครับว่าซั่น ไม่ใช่มัดแม่ค้า ถือนะจ๊ะว่าซั่น เห็นบ่ มันบอกไงเนาะ50 บาทข่อยก็สิซื้อแล้วเห็นบ่ การตลาดก็ดี
อืม ชวนให้คนมาซื้อ ห่อน้อยแต่100%
เออ แม่นถูกต้อง แล้วอร่อย มันกินบ่ทันได้เด้อแพ่ว่าจังบ่ได้กิน
เพชรอยากอยู่มื้ออื่นเพชรจะกินกับข้าวเหนียว ถึงจะห่อเล็กแต่100%
ห่อเล็ก ก็สมราคา
เนื้อปลาล้วนๆ
มันสมราคาแม่ มันบ่ได้ว่าเวอร์วังอลังการ
ถ้าลางคนเพิ่นผสมเนื้อปลาอันนั้นเด้ เพิ่นบ่ได้เอาปลาตองล้วนจังซี่เด้ที่เห็นห่อใหญ่ๆอ่ะเห็นบ่ ที่เห็นห่อใหญ่ๆแล้วแกะออกมาใหญ่อ่ะ
มันแซ่บ แต่ว่าอยากให้พี่น้อง ลองเอาไปกินเบิ่ง
อิ่มแล้วจ้ะมื้อนี้แนวกินบ่ค่อยถูกปาก
ปาก กินว่ามื้อจาน
<laughs> ตอนไหนวะ แนวกินบ่ถูกปากจนว่าเบิดจาน
แนวกินบ่ถือปากเลย บ่ถือปากมันจะไปลงใจนะพี่น้องนะ ไปก่อนครับ
อืม
อุ้ยลูกข่อย
อืมมีเรื่อง อัน พี่น้องเห็นที่เพชรตักให้เน่ๆน่ะ คือเพชรป้อนเขาลูกเพชรแล้วแล้วเด้อจ้ะเพชรจังเอาลูกมานั่งที่พ่อกับแม่กินก็คือที่
บ่แม่นให้ลูกกินแต่ข้าวเปล่า
บ่แม่นให้ลูกกินแตะของบ่มีประโยชน์เด้อจ้ะเพชรป้อนเขาลูกเพชรเรียบร้อยแล้วเวลาถ่ายคลิปเพิ่นอยากมานั่งนำจังซี่ก็คือเอาเพิ่นมานั่งนำเฮาก็ต้องตักให้เพิ่นแม่นบ่ล่ะ
อ้าว
บ่แม่นว่าเพชรตักแตะเขาให้ลูกเด้บ่แม่น
มามามา เออ
คือ ลูกเพชรต้องมาอันดับหนึ่ง
นอนนอนนอน
ถ้าผู้ใดดูผู้ใดก็ต้องรู้ลูกเพชรต้องมาอันดับหนึ่งเพชรต้องป้อนเขาลูกเพชรพ่อกับแม่จังค่อยกินได้
เร็วๆขัดใจแล้ว มาเร็วมาเร็ว เร็วๆมาหาป้า โอเคโอเคมันพังมันพังก็อย่าโมโห
เปิดให้เพิ่นเพิ่นจะเปิด
จะเปิดนะ
คือ ลูกเพชรอะกินข้าวแล้วจ้ะ เพชรจั่งได้กิน บ่แม่นว่าเห็นเพชรเอาลูกมานั่งนำแล้วเพชรตักข้าวตักนั่นให้ลูก บ่แม่นว่าแต่ เอ้า แม่ละกินกับข้าว แม่ละกินดีๆ เบิ่งลูกกินแต่ข้าว บ่แม่นเด้อจ้ะพี่น้อง เพชรป้อนข้าวลูกเพชรแล้ว ลูกเพชรนี่กินอิ่มหนำสำราญแล้ว เพชรจั่งเอาเพิ่นมานั่งนำ เอาเพิ่นมานั่งนำ ให้เพิ่นนั่งซื่อๆ เพิ่นก็บ่อยู่ เด็กน้อยเฮาต้องตักนั่นตักนี่ให้เพิ่น คือจั่งเพชรตักข้าวเปล่าให้เพิ่นจ้ะ เพชรก็รู้ว่าเพิ่นมักกิน เพชรก็ตักข้าวให้เพิ่น ตักเส้นให้เพิ่น พอให้เพิ่นได้นั่งนำ เพิ่นได้อยากมาร่วมวงนำเฮา บ่แม่นว่าปล่อยลูกกินเอง เพชรบ่เป็นคนนิสัยซั่นจ้ะ คือเพชร
กินเองอยู่ คือฝึก
ลูกเพชรต้องมาอันดับหนึ่ง ถ้าลูกบ่อิ่ม
อิ่มแล้ว
ถ้าลูกบ่อิ่ม เพชรกับตาหน่อยก็สิบ่ได้กินจ้ะ เนาะจ้ะ ก็ฝากพี่น้องไว้เนาะ หาลางเทื่อพี่น้องเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะจ้ะ มื้อนี้เพชรก็สิไปก่อน เพชรอิ่มแล้ว แนวกินบ่ถืกปาก <laughs> สวัสดีจ้า